สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็ มาพ้อกัน กับช่าง YONG คือเก่าเนาะครับเนาะใน รายการให้แนวทางหวยลาวเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น ของวันที่ 12 มกราเนาะครับ 12 มกราคม 2565 เนาะ ก็ สำหรับ ผลของหวยลาววันที่ 10 มกราเนาะครับเนาะเฮาก็ จะมาตรวจแนวทางของเฮาก่อนเนาะว่ามันเข้าหรือบ่เข้าเนาะครับเนาะ สำหรับผลเนาะครับเนาะผลก็คือ 77 42 65เนาะครับเนาะ หลายๆท่านก็ฮู้แล้วละว่ามันออกจังไดเนาะแต่ผม มาทบทวนเพื่อว่าจะให้ฮู้ว่ามันเข้าหรือบ่เข้าเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิมีข้อครหากันเนาะครับ ครับสำหรับตัวเลขที่ผมคิดได้เนาะครับเนาะ940เนาะครับเนาะ940ที่ผมคิดได้ ก็2ตัวนะครับเนาะ ของผมก็เข้าเนาะครับเนาะเข้า65เนาะครับเนาะ65 42บ่เข้าเนาะครับผมมีแต่41เนาะครับเนาะ41 41แล้วก็3ตัว265 265เนี่ยบ่มีเนาะครับเนาะบ่มี แล้วก็4ตัวก็4265ผมมีแต่ใกล้เคียงที่สุดก็คือ6514เนาะครับเนาะเป็นโตดเนาะครับเนาะ ถือว่า อาทิตย์นี้ก็ถือว่า ก็เข้าต่อกันมา3งวดแล้วเนาะครับเนาะตั้งแต่วันที่5วันที่7วันที่10นะครับ งวดวันที่10เป็นวันงวดที่3เนาะที่ เข้าเนาะครับเนาะ หลังจากก่อนหน้าหันอยาก หลุดๆไปแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะเขาแน่ว่าเขาแน่เนาะ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องหันติดตามก็คือสิได้อยู่เนาะครับเนาะ ก็ เอาละครับต่อไปเฮาก็มาเบิ่งของวันที่12เนาะครับเนาะว่าแนวทางเฮามันจะเป็นจังได มันสิเข้าต่อเป็นงวดที่4บ่ก็ ถ้าลุ้นกันเนาะครับเนาะ บางที่ก็เข้าแน่บางที่ก็บ่เข้าเนาะครับเนาะก็พิจารณาเอาเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง ผมก็มีหน้าที่ให้แนวทาง ไปนะครับเนาะ ครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม ครับสำหรับแนวทางของวันที่12เนาะครับเนาะ12ผมคิดได้ ผมคิดได้ 950 เนาะครับเนาะ มันคือไกลๆเลขเก่าแต่บุ ผมก็บ่ฮู้คือกันเนาะครับ มันคิดได้จั่งซี้เนาะครับเนาะ ผมก็เขียนตามนี้เนาะ มันสิออกตัวเก่าบ่คือจั่งใด แต่ผมก็ย้านมันมาหลัก 6 คือเก่าอยู่เนาะครับเนาะ แต่ก็ลองเบิ่งเนาะครับเนาะ ลองเบิ่ง ผมจะเริ่มต้นที่เลข 2 ตัวเนาะครับเนาะ 64 65 66 68 แล้วก็ 94 เนาะครับ 95 96 98 เนาะครับ สำหรับเลข 3 ตัวนะครับ เลข 3 ตัวก็คือ ก็มี 950 นี่แหละครับ ที่คิดได้เนาะ 950 940 แล้วก็ 550 แล้วก็ 250 เนาะครับเนาะ และ <coughs> เลข 4 ตัวนะครับ เลข 4 ตัวก็มี 05 50 แล้วก็ 65 50 62 50 <coughs> ที่จริงผมเป็นคนที่มักเลข 50 นะครับเนาะ เลข 50 ผมว่ามันงามดีเนาะครับ แต่เข้าหรือบ่เข้าเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ ไปลุ้นกันอีกทีหนึ่ง แล้วก็มีอีกนะครับเนาะ มีอีก ผมเขียนบ่ทันหมดเนาะครับเนาะ <coughs> ผมเขียนบ่ทันหมด ก็เลข 2 ตัวนะครับ มันอาจจะหลายตัวแหน่จักหน่อยเนาะ ก็ให้เลือกเอาเนาะครับ 55 50 22 แล้วก็ 20 เนาะครับเนาะ <coughs> ขออภัยหลายๆ นะครับ ครับน่าจะประมาณนี้เนาะครับเนาะน่าจะประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเนาะครับ ตอน วันแลงวันที่12เนาะครับเนาะว่ามันจะเข้าเป็นงวดที่4ต่อกันบ่เนาะครับเนาะ หรือมันอาจจะหลุดหรือจั่งใดก็ หาลุ้นกันเนาะครับเนาะ ก็หวังว่ามันก็คือสิเข้าเนาะครับเนาะเพราะ ผมบอกไว้ตลอดว่าความฝันของผมก็คืออยากให้มันเข้า4โตจักงวดหนึ่งเนาะครับเนาะใน การทำช่อง YouTube ของผมเนาะครับเนาะ แต่ผมยังมั่นใจว่ามันจะมานะครับเนาะบ่6บ่6ก็5บ่5ก็9ประมาณนี้เนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ผมก็ ขออวยพรให้พ่อพี่น้องโชคดีมั่นหมานมีเงินใช้ร่ำรวยร่ำรวยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อครับเด้อก็ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ